สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยค่ะ สำหรับแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้นะคะ ในบริเวณประเทศไทยนะคะ มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ยังคงทำให้ประเทศไทยนะคะ มีฝนตกหนักได้นะคะ โดยมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกค่ะ ส่วนแผนที่ดาวเทียมนะคะ ในช่วงเช้านี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะของกลุ่มเมฆฝนนะคะ ปกคลุมทางด้านบริเวณภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนมากจะเป็นทางด้านตอนล่างของภาค กรุงเทพมหานครนะคะ รวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ ภาคตะวันออก รวมทั้งชายฝั่งค่ะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ มีกลุ่มเมฆฝนนะคะ ปกคลุมส่วนมากจะเป็นทางด้านทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะคะ มีกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองนะคะ ปกคลุมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยที่ห่างฝั่งออกไปค่ะจากกลุ่มเมฆฝนนะคะ ที่ปกคลุมอยู่นะคะ โดยเฉพาะประชาชนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกนะคะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ และในบริเวณพื้นที่อื่นๆนะคะ ในบริเวณประเทศไทยที่มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนตกหนักที่เกิดขึ้นมา ขอให้ประชาชนนะคะ ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ นะคะ การกระจายของฝนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยังคงกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ทั้งทางด้านพื้นที่ภาคใต้นะคะ ทางฝั่งตะวันตกส่วนมากก็จะเป็นทางด้านตอนบนของภาค รวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งนะคะ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อ่าวไทยที่ห่างฝั่งออกไปนะคะ การกระจายของฝนรวมถึงมีโอกาสที่เกิดเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากที่เกิดขึ้นมาได้ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะอยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ด้านตะวันตกนะคะ ของภาคเหนือนะคะ ภาคกลางนะคะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะคะ ส่วนมากจะเป็นทางด้านตอนล่างของภาครวมถึงทางด้านขอบตะวันออกของภาคค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนการพยากรณ์ฝนสะสมนะคะ ในช่วงวันที่ สามสิบ นะคะ ในบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ การกระจายของฝนมีแนวโน้มลดลงนะคะ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นมาได้ทางด้านรับลมมรสุมนะคะ ตั้งแต่ทางด้านพื้นที่ภาคเหนือด้านตะวันตกของภาคนะคะ ภาคกลางรวมถึงภาคใต้ที่เป็นด้านตะวันตกของภาคค่ะ ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วลักษณะการกระจายของฝนจะอยู่ทางด้านขอบตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งนะคะ โอกาสที่จะมีการกระจายของฝนก็ยังคงกระจายตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ รวมถึงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักที่เกิดขึ้นได้ในพื้นที่เดิมๆนะคะ โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ สำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ คลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันในวันนี้นะคะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนคลื่นลมนะคะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ สำหรับคลื่นลมทางด้านอ่าวไทยนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ขึ้นมา ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนคลื่นลมตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันค่ะ เริ่มจากการพยากรณ์อากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ หากประชาชนต้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ หรือประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ